วันนี้สบายสีดีกว่า อุ้ย วันนี้สบายสีดีกว่า อุ้ยตำรวจมา วิ่งเร็วทุกคน เมื่อกี้เราก็แค่เพ้นรถไฟให้มันสวยอะลายมันจืดชืดไปแล้วก็แค่เพ้นแล้วก็ต้องมาวิ่งหนีก่อนนะทุกคน ทุกคนช่วยเราด้วยนะ ถ้าเราตายไปหรือเป็นอะไรโดนจับไปอะก็ฝากช่วยเราด้วยนะคะเพื่อนๆ อุ้ยอยากได้ เก็บตัว H ก่อนแล้วค่อยเก็บเงินนะคะ อุ้ยอุ้ยมา ฮามซานะคะไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า อุ้ยเรามาวิ่งบนนี้กันนะคะ แล้วก็กระโดดลงมา จากนั้นเราก็วิ่งหนีต่อเลยค่ะ ตอนเด็กอะเราชอบเล่นเกมนี้มากเลยนะ ชอบเพ้นท์นะเราเป็นแบบจินตนากรสร้างสรรค์นะคะ เพราะเราอะเป็นเด็กจินตนาการดีสร้างสรรค์มาก พุทธนะคะ ถ้าเราตายเนี่ย เราก็จะต้อง ให้เพื่อนๆเนี่ยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะ ถ้าไม่งั้นเนี่ย เราจะไม่มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันแหละ หยอกเล่นนะทำอยู่นั่นแหละ ว้าย กรีดทำไมเหรอกรีดเล่น ว้าว เก็บแบบ3อันไปเลยรวด อุ้ย เผลอกระแทกขอบข้างเกือบตายแล้วอ้ายตำรวจหนูขอโทษค่ะขอโทษหนูขอโทษ ขอโทษนะคะคุณตำรวจ ที่หนูทำผิดกฎหมายไปนะคะเมื่อกี้เราไม่ได้เก็บ อุ้ยตาย โอ้โห เราวิ่งมาสักขนาดนี้ให้เราตายอีกนะ มาลองอีกรอบกัน รอบนี้เราจะต้องทำให้ได้นะ ตำรวจสงสัยเขาน่าจะงงนะว่า เฮ้ย เมื่อกี้ก็ตามจับแล้วนะ นี่ยังไม่สำนึกผิดเหรอ ครั้งนี้จะจับให้ได้เลย เราก็จะต้องหลบหนีเรื่อยๆเลย จนกว่าคุณตำรวจจะรู้ว่าที่เราทำแบบนี้ไปอ่ะ ก็เพราะว่าเราอยากทำ แฮมได้แฮมแล้วนะคะ ได้คำว่าแฮมแล้ว ว้าว ไปไวมาก ถ้าเราเดินอยู่นะคะ ป่านนี้นะคะ เราก็น่าจะยังอยู่ตรงนู้นอยู่ แต่ว่าเราบินมาไง ฮึด เฮือกระโดดกระโดดเฮ้ยอยากเก็บเงินอ่ะ อียา แล้วก็เก็บเงินตรงนี้อุชออุชออย่างนี้ไป เก็บตังค์เก็บเงิน เฮ้ยได้ตัวเซตมาแล้วทุกคนเก็บอันนี้ก่อน เหล่าวิวไลอยู่ตู้นะฮะ เราก็สามารถเก็บเงินไปได้ก็ใช้ไปได้ทั้งสองอันเลย <laughs> ฮ่าฮ่า มาสิเงินนะฉันอยากได้เงินนะ ตอนนี้ก็คือแม่เหล็กไม่ทำงานแล้วนะ แล้วก็มาเก็บเงินแบบปกติก่อนเฮ้ยแดง เย้ตอนนี้ตัวอักษรเนี่ยครบแล้วนะคะ ว้าว อ้าว ให้ตายเฮ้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 ยตกใจหมดเลย เราเนี่ยแหละ ให้คนดูตกใจเอ้ยตดอีกแล้วโอ้โห ให้คนดูเนี่ยทำให้คนดูตกใจคนดูจะได้แบบ ไม่ง่วงนอนเกินไป มาแล้วมาแล้วว้าว ฮู้ฮู้ กระโดดขึ้นไปกระดึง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  ฮโชอะชอ ฮึดจำบึดจำบึดจำบึดฮึดจำบึดจำบึดจำบึด เป็นกำลังใจ ให้เราด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ฝากกดให้ด้วยนะจ๊ะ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  เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ น่ารู้เหมือนกัน อุ้ย ตาย พอแล้ว เราสำนึกผิดแล้ว เราจะไม่ทำแล้วนะคะคุณตำรวจ แล้วก็มาเปิดดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไร เปิดเสร็จเนี่ย โอเค ก็โอเคนะ โฆษณา ว้าว เยอะจัง อันนี้คืออะไรก็ ตั้ง300เนี่ยเงินเราก็เยอะอยู่นะ โอเค ตอนนี้นะฮะเราก็สำนึกผิดแล้วเราจะไม่ทำแล้วนะฮะ เพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ด้วย